เวลาออกกินตรงนี้นะ
วางเอากดตรงนี้ล่ะ มันบ่
ค่ะ ทุกท่าน เราคำอาราธนาภิกขุแสดงธรรมพร้อมกันค่ะ ขอโอกาสภันเตได้โปรดแสดงธรรมของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์แสดงไว้แล้ว อันงดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลาง งดงามในที่สุด พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง เพื่อความแจ่มแจ้งในธรรม แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดเจ้าค่ะ
สาธุ หญิงดีผู้มีปรีชา ย่อมไม่ดูหมิ่นสามี ผู้เพียร ผู้ขวนขวายอยู่เป็นนิจ ผู้เลี้ยงตนอยู่ทุกเมื่อ ผู้ให้ความปรารถนาทั้งปวง ไม่ทำสามีให้ขุ่นเคือง ด้วยประพฤติแสดงความหึงหวงสามี และย่อมบูชาผู้ที่เคารพทั้งปวงของสามี เป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้าน สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามี ประพฤติเป็นที่พอใจของสามี รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ นารีใดย่อมประพฤติตามความพอใจของสามีอย่างนี้ นารีนั้นย่อมเข้าถึงเหล่าเทวดามนาปกายิกา ขอเจริญพร เจริญในธรรมของพระตถาคต อุบาสกอุบาสิกาที่มีศาลา แล้วก็ที่ติดตามทางไลฟ์สดของวัดป่าตถตาร่องบัวทอง แล้วก็ติดตามทางช่อง YouTube ช่องแดงของทางวัดป่าเรา อันนี้ก็เป็นธรรมีกถา เป็นธรรมีกถาที่เจ้าให้ไว้ กับลูกสาวของอุคคหเศรษฐี ที่พระองค์ตรัสว่า ทำแค่บทเดียว ก็จะเป็นประโยชน์สิ้นกาลนาน ที่ตรัสไว้กับนายบ้านมณิจุลกะ นายบ้านอสิพันธกบุตร เหตุที่นายบ้านอสิพันธกบุตรไปถามพระเจ้า ว่าเวลาพระองค์แสดงธรรม เวลาแสดงธรรมกับภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา พระองค์แสดงธรรมจำแนกละเอียดละออ ประณีต แต่กับพวกปริพาชก ลัทธิเดียรถีย์อื่น คือนักบวชเหล่าอื่น คนนอกศาสนา นอกจากบริษัทสี่ ทำไมพระองค์ถึงไม่แสดงธรรมประณีตละเอียดละออ เหมือนกับกับบริษัทของพระองค์ พระองค์ก็ตรัสว่า ก็ธรรมดานะ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาของเราเนี่ย เธอเหล่านั้นเนี่ยมีเราเป็นที่พึ่ง มีเราเป็นที่อาศัย มีเราเป็นที่ต้านทาน เขาเหล่านั้นพึ่งเราอยู่ อาศัยเราอยู่ ก็เป็นธรรมดาที่เราจะแสดงธรรมให้เขาเหล่านั้นเนี่ย โดยละเอียด พระองค์ตรัสยังไง ส่วนปริพาชกของเรา พระองค์ใช้คำว่าของเราเลยนะ เหล่านั้น พระองค์มีเมตตามาก คำสอนของพระเจ้าเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณจะนับถือศาสนาไหน ไม่ได้เกี่ยวเลย ขอให้เป็นมนุษย์ และเทวดา เทวดาก็ไม่ได้เกี่ยวว่าจะเป็นพวกนาค อสูร คนธรรพ์ มาร พรหม ไม่ได้เกี่ยว จะเป็นเทวดาเหล่าอสูรที่เป็นเทวดามิจฉาทิฏฐิ รู้ไหมพวกเทวดามิจฉาทิฏฐิ ที่เป็นทั้งเหล่าอสูร ทั้งก็เทวดาพวกเป็นเหล่ามาร บริวารของท้าวประชาบดี มารชื่อประชาบดีเนี่ย เทวดาพวกนี้รักษาศีล คือการรักษาศีลเนี่ยเป็นเหตุให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เป็นปฏิปทาเลย ใช่ไหม คนที่รักษาศีลเพราะกลัว เพราะกลัวศีลขาด แต่พวกนี้ยังประกอบด้วยราคะโทสะโมหะอยู่ อยากจะฆ่าสัตว์แต่กลัวไง ใช่ไหม อยากจะลักทรัพย์แต่กลัวอยู่ กลัวศีลขาด อยากจะประพฤติผิดในกามกลัวศีลขาด อยากจะพูดนินทาว่าร้ายกลัวศีลขาด อยากจะดื่มสุรา กลัวศีลขาด แต่ในจิตตอนนั้นยังประกอบด้วยอะไร ยังมีจิตประกอบด้วยราคะ โทสะ โมหะอยู่ พวกนี้ถ้าเป็นเทวดา ส่วนใหญ่แล้ว ก็จะเข้าสู่เทวดามิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิในอภินัยคืออะไร คือพอใจในสมุทัย ใช่ไหม บางคนจะถามว่ามีพระสูตรรองรับไหม บางครั้งไม่ต้องพระสูตร พระเจ้าให้เทียบธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ แล้วน้อมเข้ามาในเรา เราถึงจะเห็นธรรมที่จะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ พวกนี้ถ้าเข้าถึงเทวดา ถ้าเข้าถึงเทวดาที่เป็นดาวดึงส์ หรือว่าดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมมานรดี ปรนิมมิตวสวัตดี ยังไม่เท่าไหร่ ถ้าเข้าถึงพวกเทวดาเหล่าอสูรโดยตรงเลย ใช่ไหม เข้าถึงพวกเทวดาเหล่าหมู่มารเลยโดยตรงเลย ยาก ยาก คือมีโอกาสบรรลุมี พระเจ้าบอกมี แต่คนเหล่านี้ยากที่จะมีโอกาสได้สดับ เพราะว่าจิตมันจะอยู่ในพวกเดียวกัน ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นเทวดาเหล่าคนธรรพ์ จตุมหาริกา เหล่าดาวดึงส์ ดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมมานรดี นิมมิตวสวัตดี พรหมกายิกา อาภัสสร สุภกิณหะ แล้วก็เวหัปผละ ไม่ต้องถึงชั้นอรูป ชั้นอรูปมีหมดสิทธิ์ แต่ชั้นรูป พวกนี้อย่างน้อยๆ ก็มีพื้นที่เป็นสัมมาทิฏฐิ แต่ถ้าเข้าถึงเหล่าอสูรแล้วก็เหล่าเทวดาหมู่มารเนี่ย มีไหม มีเหมือนกันนะ ไม่ได้ปิดกั้น แต่น้อยไง ใช่ไหม ดูได้เลยว่าเราจะเป็นเทวดาเหล่าอสูรหรือเหล่ามาร ใช่ไหม ขนาดเทวดาเหล่าดาวดึงส์ เหล่าจตุมหาริกาเนี่ย ยังไม่ถึงเหล่าอสูรนะ ยังไม่ถึงหมู่มารนะ ก็ยังมีเทวดาที่ไม่เชื่อฟังท้าวมหาราชทั้งสี่ ใช่ไหม ต้องคอยปราบปรามอยู่เป็นนิจนะ พระเจ้าท้าวเวสสวรรณเนี่ยมาตรัสพระพุทธเจ้า แล้วก็มากล่าวคาถาอาฏานาฏิยะ เพื่อป้องกันในอาฏานาฏิยสูตรเนี่ย อุปมาพระเจ้ามาว่า เปรียบเหมือนพวกกบฏของพระเจ้าปเสนทิโกศลของพระเจ้าพิมพิสาร ที่ไม่ยอมอยู่ใต้อานัต คอยรบกวนแว่นแคว้น ใช่ไหม ก็เหมือนกันนะ กับที่บ้านเรา ตรงนี้ก็มีโจรกบฏมาก ตรงนี้ก็มีคนคอยยุแหย่มาก มีก๊กมีลำ ใช่ไหม เหมือนกัน ไอ้พวกนี้ยังไม่เข้าถึงพวกเหล่าอสูรโดยตรงนะ เหล่าอสูรก็คือพวกเนี้ย ตายจากดาวดึงส์ไปแล้ว บางคนถ้าไม่หล่นลงนรกนะ ก็ไปสู่เทวดาเหล่าอสูร หรือบางคนจะก็อสูรเลยก็ได้ หรือเทวดาหมู่พรหมหมู่มารเลยก็ได้ เพราะพวกเนี้ยผู้นำเขาอยู่ในกลุ่ม อยู่ในกลุ่มที่ยังพอใจในมิจฉาทิฏฐิ เหมือนมนุษย์เหมือนกันนะ ใช่ไหม มนุษย์เหมือนกัน คนเนี้ยคบเพื่อน เพื่อนผู้ชายคนนี้ เพื่อนคนนี้ก็ชอบสาวๆ ชอบเที่ยว ชอบเฮฮา ชอบปาร์ตี้ พอมีเพื่อนมันก็จะเพื่อนดึงไปทางนี้ ใช่ไหม แต่เพื่อนคนนี้ชอบไหม ชอบทำบุญให้ทาน ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวแบบที่มันไม่ใช่อโคจรเกินไป ไปเที่ยวในที่แหล่งที่มันไม่มีสถานที่เป็นอบายมุขเกินไป แล้วก็บางคนก็ชอบไปทำบุญให้ทาน ถึงจะเป็นสายมูแต่ก็มีจิตพร้อมให้ทาน ไม่ชอบดื่มเหล้า ไม่ชอบเข้าผับเข้าบาร์ ไม่ชอบเล่นการพนัน ใช่ไหม ไม่ชอบเที่ยวผู้หญิงอย่างเนี้ย ถ้าคนที่คบเนี่ย เราไม่ต้องรอให้เราตายเป็นเทวดา พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้ว การที่เราจะเข้าถึงอายตนะนั้นๆ เนี่ย ภพนั้นๆ มันต้องเข้าถึงก่อนการแตกดับ สัมภเวสี ผู้แสวงหาที่เกิด ใช่ไหม สัมภเวสีเนี่ย อาหารของสัมภเวสี สัตว์เข้าไปยึด แล้วถ้าสัมภเวสีสัตว์เรียกสัตว์ผู้แสวงหาที่เกิดคืออะไร อาหารของมัน คือผัสสาหาร มโนวิญญาณ และคือผัสสาหาร มโนสัญเจตนา และวิญญาณอาหาร อาหารของมันคือผัสสะ คือจิตที่น้อมไป คือการเข้าไปรู้อารมณ์ เนี่ยคือสัตว์ที่แสวงหาที่เกิด ขณะที่จิตยังไม่หลุดจากอารมณ์นี้ แต่มองหาอารมณ์ใหม่ มันไม่ใช่ว่าตายแล้วเป็นสัมภเวสี คืออัตภาพนี้แตกดับปุ๊บ เขาเข้าถึงอายตนะไหน สมาทานทำไหนก่อนทำกามะ ช่วงที่จะทำกามะ ที่พระเจ้าตรัสไว้ในมหากรรมวิภังคสูตร เขายึดทางไหนล่ะ เขาจะได้ทางนั้น พอกายนี้แตกดับปุ๊บ เขาก็จะเข้าถึงอายตนะนั้นทันที เป็นสหายของเหล่านั้นๆ ทันที จะเป็นสหายของสัตว์นรกก็ได้ เป็นสหายของสัตว์เดรัจฉานก็ได้ เป็นสหายของเปรตวิสัยก็ได้ หรือเป็นสหายของเทวดาเหล่าจาตุมหานิกา ดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมมานรดี ปรนิมมิตวสวัตดี พรหมกายิกา อาภัสสรพรหม เวหัปผลพรหม แล้วก็สุมกินพรหม หรือจะเป็นเหล่าพวกอากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากิญจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ เนวสัญญาที่นู่น ก็ต้องได้ความแตกต่าง ใช่ไหม หรือจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ มาดูพระสูตรกันที่มาของคาถานี้ ทำแค่บทเดียว พระเจ้าตรัสกับนายบ้านอสิปันตกบุตรว่าอะไร ถ้าเขาเนี่ยใคร่ครวญก็ได้เห็นธรรมนั้นที่จะทนต่อการที่วิสูตร เวลาพระเจ้าไปอนุโมทนา พระองค์ไม่ได้เอาทั้งหลายเหมือนที่เราทำนะ เราเล่นแค่สองบทเลย ใช่ไหม ถ้าเป็นที่ผ่านมาที่อาตมาเคยอยู่วัดทั่วไป โอ้ย ตั้งหลายบท ใช่ไหม พระเจ้าบทเดียว ไม่ได้พร่ำเพรื่อ เนี่ยทำแค่บทเดียวก็เป็นพอสิ้นการมา ถ้าใคร่ครวญเนี่ยคาถาบทเนี่ยมีทั้งมรรคทั้งผลอยู่ในตัว ส่วนพระสูตรนี่เป็นการจำแนกให้เราเนี่ยเห็นมากขึ้น มาดูที่มาที่ไปของคาถานี้ ที่ผมอนุโมทนาด้วยคาถานี้ มาดูว่าผมจะแนกยังไง พระสูตรนี้ยกมาจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ในส่วนของสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย ทัตปัญจกนิบาต อยู่ในสุมนาวรรค อุคคหสูตรที่ 3 สูตรนี้แต่เกี่ยวกับมาตุคามเป็นส่วนใหญ่ ที่ยกมาตุคามมาตอนนี้เพราะอะไร เพราะว่ากระแสอะไร แหม ผู้หญิงไม่มีอะไรดีเลยนะ ใช่ไหม และส่วนใหญ่คนที่อุปถากเนี่ย ภิกษุมีแต่มาตุคามทั้งนั้น แม้แต่สมัยพระเจ้าตรัสรู้ยังไม่นาน ยังมีนางปริจาริกาชื่อพุชชี นางรองบาทของพระเวสสุวรรณคอยอุปถากพระเจ้าเลยใช่ไหม ขนาดเทวดาก็ยังมีเทวดาที่เป็นผู้หญิงมาคอยอุปถากพระใช่ไหม บุรุษหายากใช่ไหมล่ะ เห็นไหม มันจะไปโทษแต่อุบาสิกาก็ไม่ได้ หาทำยาได้ไหมล่ะ ขนาดเทวดายังหายากเลย ที่จะมาคอยอุปถาก ใช่ไหม
เอาไว้มีกับหญิงทั้งนั้นน่ะ
มาดู วันนี้ยกแปลของพระไตรปิฎกเกียรติฉบับแสงวัดภาษาไทยมา สำนวนแปลไหนก็ไม่มีปัญหาหรอก พระเจ้ายกไว้เรื่องโมหะ เอาพยัญชนะเนื้อหาเดียวกันดีกว่า พระสูตรนี้ตรวจสอบได้ตั้งแต่ข้อพระบาลีที่ 33 เป็นต้นไปในพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ในส่วนของสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ชาติยาวัน ใกล้เมืองภัททิยะ ครั้งนั้นแล อุคคหเศรษฐี ผู้เป็นหลานของท่านเมธกะเศรษฐี ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่ง ณ ที่โกนสนครั้งหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ ขออภัย พร้อมด้วยภิกษุสามรูป จงทรงรับภัตตาหารของข้าพระองค์ในวันพรุ่งนี้ พระผู้มีพระภาคทรงรับด้วยดุษณีภาพ เห็นไหม ก็นิมนต์พระสี่รูป ไปนิมนต์พระเจ้าแล้วก็บอกขอภิกษุสามรูปเป็นสี่ไหม แล้วจะจงให้ทาน พระเจ้าตรัสว่าในอนาคตกาลจะมีแต่ภิกษุเหล่าโคตรภู ทุกวันนี้เป็นอนาคต ถ้าใครก็ตามเจาะจง คือเจาะจงคือนิมนต์ ไม่ใช่มาเจอแล้วฟลุก คือตั้งใจเลย ไปพเนงสงฆ์ไปนิมนต์ว่าเอาสี่รูป นิมนต์ไปรับภัตตาหารที่บ้าน เหมือนที่อุคคหะมานิมนต์พระเจ้า แล้วเจาะจงตั้งใจอาฆาต อังคาส อังคาสสมัยนั้นเขาคอยดูในบาตรนะ ว่าหมดหรือยัง ขาดเหลืออะไร เขาอังคาสตามลำดับ ให้ของคาวก่อน ข้อของว่างก็เป็นพวกแป้ง พวกแป้ง พวกผลไม้ รอภัตตายังไม่เสร็จก็ขบเคี้ยวรอก่อน แล้วก็ภัตตาหารก็มา ตบด้วยของหวาน ก็จะคอยเสร็จ ถ้าหลายรูปก็จะช่วยกันนั่งรับผิดชอบที่รูปไปคอยดูว่าพระศาสดาขาดเหลืออะไร คอยประเคนคอยถาม รับแจงไหม พระคุณเจ้ารับนู่นรับนี่ไหม เห็นไหม ที่เราทำเนี่ย ประณีตแค่ไหน ให้แบบส่งๆ เลยเนี่ย แต่อยากได้บุญเยอะ เดี๋ยวจะขยี้บุญไปมากด้วย เดี๋ยวอุโบสถหน้า พระเจ้าว่าที่ขึ้นอีกจะขยี้ให้หนักเลย ก่อนไป ตีหัวแตกแล้วหนีเข้าบ้าน ใช่ไหม นักเลงพอ ตีหัวเข้าบ้าน เอาไปดูต่อ ท่านอุคคหเศรษฐีทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับนิมนต์แล้ว จึงลุกจากอาสนะถวายบังคม ทำประทักษิณแล้วหลีกไป ครั้งนั้นแล พอล่วงราตรีนั้นไป เป็นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงครองสบงแล้ว ทรง บาตรจีวร เสด็จเข้าไปยังนิเวศของพระอุคคหเศรษฐี ประทับนั่งบนอาสนะที่เขาปูลาดไว้ ครั้งนั้น ท่านอุคคหเศรษฐี หลานของเมณฑกะเศรษฐีได้อนุฆาตพระผู้มีพระภาคเจ้าให้อิ่มหนำสำราญ ด้วยขาทนียโภชนียาหารอย่างประณีตด้วยมือของตน วัดป่าเราให้แบบส่งๆ ไปเลย ใช่ไหม ติเตียนต่อหน้าเลย นี่เป็นเสน่ห์ของเอง ให้แบบส่งๆ ยังไม่รู้ตัว ใช่ไหม นี่ก็ให้อย่างประณีต เมื่อพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จแล้ว ทรงชักพระหัตถ์จากบาตรแล้ว จึงนั่ง ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กุมารีเหล่านี้ของข้าพระองค์จักไปอยู่สกุลสามี ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกล่าวสอน ทรงพร่ำสอนกุมารีเหล่านั้น ซึ่งจะพึงเป็นประโยชน์สุขแก่กุมารีเหล่านั้นตลอดกาลนาน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนกุมารีเหล่านั้นว่า กุมารีทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า มารดาบิดาเป็นผู้ปรารถนาประโยชน์ หวังความเกื้อกูล มีความอนุเคราะห์ อาศัยความเอ็นดู ยกให้แก่สามีใด เธอทั้งหลายจักตื่นก่อนนอนทีหลังสามีนั้น คอยรับใช้เขา ประพฤติเป็นที่พอใจเขา พูดคำเป็นที่รักต่อเขา กุมารีทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า ชนเหล่าใดเป็นที่เคารพของสามี คือมารดาบิดา หรือสมณพราหมณ์ เราทั้งหลายจักสักการะเคารพนับถือบูชาชนเหล่านั้น เมื่อท่านมาถึงที่ก็จะต้อนรับด้วยที่นั่งหรือน้ำ กุมารีทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า การงานภายในบ้านของสามี คือการทำขนสัตว์ หรือการทำผ้าฝ้าย เราทั้งหลายจักเป็นผู้ขยัน ไม่เกียจคร้านในการงานนั้น จะประกอบด้วยปัญญาเครื่องพิจารณาอันเป็นอุบายในการงานนั้นๆ อาจทำได้ อาจจัดได้ กุมารีทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหละ เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจะรู้การงานที่โตชนภายในบ้านของสามี คือ ทาสคนใช้หรือกรรมกร ทำแล้วว่าทำแล้ว ที่ยังไม่ได้ทำว่ายังไม่ได้ทำ รู้จักคนป่วยไข้ว่ามีกำลังหรือไม่มีกำลัง และจะแบ่งของเคี้ยวของบริโภคให้แก่โตชน กุมารีทั้งหลาย เธอทั้งศึกษาอย่างนี้แล เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจะยังทรัพย์ข้าวเปลือก เงินหรือทอง ที่สามีหามาได้ ให้คงอยู่ด้วยการรักษาคุ้มครอง จะไม่เป็นนักเลงการพนัน ไม่เป็นขโมย ไม่เป็นนักเลง ไม่ผลาญทรัพย์ให้พินาศ กุมารีทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล กุมารีทั้งหลาย มาตุคามผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล เมื่อตายไปแล้ว ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายเทวดาเหล่ามนาปกายิกา หญิงดีผู้มีปรีชา ย่อมไม่ดูหมิ่นสามีผู้หมั่นเพียร ผู้ขวนขวายอยู่เป็นนิจ ผู้เลี้ยงตนอยู่ทุกเมื่อ ผู้ให้ความปรารถนาทั้งปวง ไม่ทำสามีให้ขุ่นเคือง ด้วยประพฤติแสดงความหึงหวงสามี และย่อมบูชาผู้ที่เคารพทั้งปวงของสามี เป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้าน สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามี ประพฤติเป็นที่พอใจของสามี รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ นารีใดย่อมประพฤติตามความพอใจของสามีอย่างนี้ นารีนั้นย่อมเข้าถึงเหล่าเทวดามนาปกายิกา อุคคหสูตร จบ เอวัง ทำแค่บทเดียว เนี่ย งามในเบื้องต้นท่ามกลางหรือสุด แค่คาถาเนี่ย แค่คาถาเนี่ย พระองค์แสดงธรรมให้เราก็อนุโมทนาด้วยคาถานี้ลุกไปเลย ไม่ได้มายูทูบนะ ไม่ได้พร่ำเพรื่อ ใช่ไหม ที่เราไม่ว่าสำนักไหน พร่ำเพรื่อยาว ใช่ไหม แล้วอนุโมทนาพระเจ้าให้พระเถระรูปเดียว ของเรามีเล่นทั้งแผงทั้งเณรเลย ดีไม่อุบาสกข้างๆ เอาด้วย ใช่ไหม มันก็ไปเรื่อย ใช่ไหมล่ะ อนุโมทนาในการกล่าวเนี่ยทำให้ก็เกิดหาละเลย ถ้าประพันธ์ไม่ได้ พระเจ้าให้ศึกษาธรรมพระองค์ ถ้าประพันธ์เองเก่ง พระองค์ก็เกินเหตุเสื่อมไปอีก ใช่ไหม คนก็เล่าเรียนแต่คำประพันธ์ของอาจารย์ตัวเอง แต่ไม่เล่าเรียนธรรมของศาสดา เนี่ยเหตุเสื่อมของวัฒนธรรม ประมาณเหมือนกองทัศระของกองอาณาจักรของเรากษัตริย์ทัศระ เมื่อกองมะลิเนี่ยก็จะเสริมเข้าไป เหมือนกันน่ะ พอสาวกเจ้าเก่งๆ เรียนเก่งแล้วก็ประพันธ์ขึ้นมา ธรรมของเจ้าก็ค่อยหายไป เอาของตัวเองเสริมขึ้นมาเรื่อย ไปงานนี้ก็เอาประพันธ์ตัวเอง ไปงานนี้ก็ประพันธ์ตัวเอง ประพันธ์ไปเรื่อยใช่ไหม ส่วนธรรมของพระเจ้านี้ไม่เอาแล้ว นี่ก็เรียกอุปมาเหมือนกองที่มะลิแล้วเสริมเข้าไปเรื่อย แล้วก็บดบังธรรมของศาสดาตัวเอง สาวกชั้นหลังว่าก็เรียนธรรมก็แตกไปเรื่อย ทีนี้ออกนอกแนวไปเรื่อย แม้แต่วิธีปฏิบัติ พระเจ้าบอกไว้แล้ว ธรรมอันผู้บรรลุ อันผู้ศึกษาจะพึงเห็นเอง เป็นธรรมที่ควรได้มาดู เป็นธรรมที่ควรมาเข้ามาในตน เป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ก็ไปเรื่อยอะ ตัดข้อตัดอะไรกันไปเรื่อย ใช่ไหม ไม่ได้เกี่ยวกันเลย แม้แต่ภิกษุก็ยังไม่ได้เกี่ยวกันเลย ใช่ไหม ออกนอกแนวไปหมด ทั้งข้อประพฤติปฏิบัติก็ออกนอกแนว ทั้งคำกล่าวคำสอนก็ไปนอกแนว ใช่ไหม แล้วคาถาเนี่ยก็มาใช้กันผิด สวดคาถาแล้วกล่าวคาถานี้เพี้ยงหาเงินหมาน มันคงไม่ดีหรอก ใช่ไหมล่ะ ขับรถก็นิสัยแย่ๆ ครับ ใช่ไหม ผู้โดยสารยืนอยู่ก็เลือก ปาดหน้าผู้โดยสารก็ไม่ขึ้น ใช่ไหม ไอ้ที่เที่ยวแม่แจ่ม สาวๆ ยืนเรียงใครไม่สวยไม่ได้ขึ้นรถ ใช่ไหม ก็อย่างนี้ก็ไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ พูดจาขึ้นมาก็ไม่พอใจก็พูดไม่เพราะ ผู้โดยสารเขาก็ลง เหมือนกันคนขายของก็เหมือนกันนะ ดูท่าทางไม่มีตังค์พูดส่งๆ ไปใช่ไหม แต่ดูท่าทางแต่งตัวดีพูดเพราะ ใช่ไหมล่ะ พูดเพราะแต่สวดคาถาขึ้นมาจากบ้านนะ ใช่ไหม กว่าจะเปิดร้านเนี่ย เขาจะมาซื้อของนี่รอก่อนเนี่ย เพิ่งยังไม่ได้สวดมนต์เลย ใช่ไหม แทนที่จะรีบขายเดี๋ยวเสียฤกษ์ ยังกับว่าคาถานั้นมันแปะอยู่ที่ร้าน ไม่ได้เกี่ยว คาถาแปลว่าการกล่าว การกล่าวธรรม เนี่ยคาถาเนี่ย โยมจำมัน โยมจำอักษรไม่ได้หมดหรอก แต่โยมเข้าใจ จำเนื้อหา พยัญชนะแปลว่าเนื้อหา ใช่ไหม จำได้ พอเราจำเนื้อหาได้ เราค่อยคนทุกเราจะเห็นว่าพุทธเจ้าหมายถึงอะไร แล้วให้นำไปปฏิบัติ เนี่ยคาถานี้เป็นทั้งมรรคและผลอยู่ในตัว มรรค ปฏิปทาวิธีปฏิบัติด้วยมรรคนี้ ด้วยที่พระองค์ตรัสว่า หญิงดีผู้มีปรีชาย่อมไม่ดูหมิ่นสามี นี่พระองค์ยก เราจะยกแล้วยกอีก ใช่ไหม เราจะบอกแล้วบอกอีก ใช่ไหม คือยกย่อง นี่พระองค์ยกย่อง หญิงดีผู้มีปรีชา ย่อมไม่ดูหมิ่นสามีผู้หมั่นเพียร ผู้ขวนขวายอยู่เป็นนิจ ผู้เลี้ยงตนอยู่ทุกเมื่อ ผู้ครับ เนี่ย พระองค์สรรเสริญ ผู้ให้ความปรารถนาทั้งปวง คือเนี่ย ให้สามีเป็นผู้มีความ ให้ความปรารถนาทั้งปวง ต้องยกย่องเขา ไม่ใช่ไปดูหมิ่นเขา ใช่ไหม ไม่ทำสามีให้ขุ่นเคือง นี่คือการปฏิบัติ ใช่ไหม ด้วยประพฤติความหึงหวงสามีเนี่ย อย่าไปทำตัวแบบ พูดกับใครก็ไม่ได้ ก็สับปิดเสงี่ยน หัวหน้าแตก กำลังคุยกับลูกค้า โอ้ย กลัวเมียนี่หว่า ใช่ไหม แทนที่เขาเนี่ยจะได้ เนี่ยไม่ให้เกียรติสามี ย่อมบูชาผู้ที่เคารพทั้งปวงของสามี ใครอ่ะ หนึ่ง พุทธเจ้าตรัสยังไง ในอัญญิสูตรอะ พึงทราบบุคคลที่ควรบูชา หนึ่ง มารดา บิดา ภรรยา บุตร ทาสคนใช้ เป็นคนที่ควรบูชาของสามี คือเราต้องบูชาทุกคนใช่ไหม เนี่ย ถ้าประพฤติอย่างเนี้ย เป็นคนขยันไม่เกียจคร้าน รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ใช่ไหม ผลของการประพฤติอย่างเนี้ย อานิสงส์คืออะไร คือจะเข้าถึงเหล่าเทวดามากนาพกายิกา บวกกับได้สดับแล้ว ปรินิพพานได้ ใช่ไหม นี่ไงมรรคและผล นะ วันนี้ก็สมควรเวลา ก็ขอเจริญพร เจริญธรรมของพระสาธุ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาษิตของพระองค์ไพเราะนัก เปรียบเหมือนบุคคลหา